สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องตามติดชีวิตนักท่องเที่ยว วันนี้มาตามติดชีวิตนักบิดสาวชาวบราซิลกันต่อเลยค่ะ เธอมีชื่อว่าเฟอร์นันดาโนแมดนักบิดสาวผู้หลงใหลในการขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างสุดหัวใจ ครั้งนี้เธอได้ออกเดินทางจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือของประเทศไทย โดยมีจุดหมายที่แม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่สองเมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเส้นทางอันท้าทายสำหรับนักเดินทางสายสองล้อ ไปกดติดตามและดูคลิปเต็มได้ที่ช่องนันดาโนแมดของเธอกันได้เลยนะคะ
Wow, beautiful. Huh?
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางจากแม่ละมาดไปสู่อำเภอแม่เสรียง เป็นเส้นทางที่มีทิวทัศน์อันสวยงามมากค่ะ เธอเอ่ยด้วยความตื่นเต้นว่า ว้าว สวยงามมาก เธอประทับใจกับเส้นทางสายนี้เป็นพิเศษ เพราะแม้จะเป็นถนนหลวงแต่ก็ยังคงความสงบรถไม่พลุกพล่าน และที่สำคัญคือขับขี่ง่ายทำให้การเดินทางของเธอเต็มไปด้วยความเพลิดเพลินท่ามกลางทัศนียภาพที่งดงามตลอดเส้นทาง เธอชี้ให้ดูบ้านที่สร้างหลังคาด้วยใบไม้อย่างตื่นเต้น โอ้ คุณจะเชื่อไหมว่าบนหลังคาทำด้วยใบไม้ และนั่นคือประเทศพม่า ซึ่งอยู่ไม่ไกลคนละฝั่งแม่น้ำกับประเทศไทยเท่านั้นเองมันเหมือนใกล้แต่ไกลสำหรับเธอ นั่น หลังคาทำจากใบไม้มันบ้าจริงๆ เขาทำมันได้ยังไงนะ เอาใบไม้มาเรียงกันอย่างนั้นเหรอ เฟอร์นันดาอุทานด้วยความประหลาดใจเมื่อเธอเห็นกระท่อมหลายหลังที่มุงหลังคาด้วยใบไม้ตามวิถีดั้งเดิมของชาวบ้าน
Bye.
เธอช่างเป็นคนที่มีมิตรไมตรีบนท้องถนนมากเธอมักจะทักทายสวัสดีผู้คนเสมอค่ะ
Mm.
หลังจากผ่านด่านตรวจเฟอร์นันดาเอ่ยขึ้นว่า ที่นี่มีการควบคุมเข้มงวดมาก ปกติแล้วบริเวณนี้อยู่ใกล้ชายแดน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องตั้งจุดตรวจหลายแห่งการตรวจสอบแบบนี้พบได้ตลอดเส้นทางเลย ด้านข้างนี่ก็คือประเทศพม่า ฉันหมายถึงว่าตลอดเส้นทางเราอยู่ใกล้ชายแดนพม่ามากๆถึงฉันจะข้ามไปพม่าไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ได้มองเห็นพม่าจากตรงนี้ได้ชัดเจน ระหว่างทางมีหมาหลายตัวอยู่ที่ริมทางเธอจึงเล่าว่าได้ทำบันทึกเกี่ยวกับหมาที่ได้เจอว่ามีจำนวนกี่ตัวและหมาที่เจอก็เยอะมากด้วย แต่เสียดายที่เธอทำบันทึกนั้นหายไปแล้วค่ะ เธอบอกว่าการเลี้ยงหมาเป็นเรื่องปกติ เพราะเมื่อคุณอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มีต้นไม้เยอะๆมากมาย อาจมีสัตว์มีพิษเช่นงูได้ ถ้าเลี้ยงหมาหมามันจะเห่าเมื่อมันเห็นงูหรือสัตว์อย่างอื่นๆ ว้าว ทิวทัศน์มันสวยงามมาก แล้วเธอก็เอ่ยขึ้นว่าทำไมรู้สึกปวดหลังเธอคงไม่ได้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรอกนะ แต่เธอคิดว่าน่าจะเกิดจากอาการ เอส แอล ของเธอมากกว่า คือโรคปวดสะโพกร้าวลงขาเรื้อรังจากข้อเชิงกราน เอส แอล นี้อาการจะคล้ายกับโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นมากๆเลยค่ะ กล้องของเธอก็มีปัญหาเธอจะเปลี่ยนกล้องใหม่ แต่ที่นี่ก็มีแต่เป็นคริสตัล แต่กล้องของเธอไม่สามารถใส่แบบคริสตัลได้ จึงทำให้เธอต้องใช้กล้องตัวเดิมไปก่อน เธอบอกว่าว้าว อากาศเช้านี้ดีมากอากาศหนาวนิดหน่อย แต่เสื้อแจ็คเก็ตกับเสื้ออีกตัวข้างในของเธอก็เพียงพอแล้วทุกอย่างสมบูรณ์แบบ
But now it's perfect.
ถนนตรงนี้กำลังถูกซ่อมแซมแต่เป็นแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นค่ะ
Oh, oh, mm.
Wow. <laughs> Wow. That view, beautiful.
เธอถึงกับต้องร้องว้าวเมื่อเห็นวิวทิวทัศน์ข้างหน้าซึ่งมันสวยงามมาก ว้าวมันช่างสวยงามเหลือเกินป่าไม้ท้องฟ้าและภูเขาเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ เธอมีความสุขมากที่ได้อยู่บนเส้นทางท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงามแห่งนี้ เธอขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านจุดตรวจอีกครั้ง แล้วเธอก็บอกว่าตอนนี้ฉันรู้สึกหิวมาก แต่ความหิวไม่เคยเป็นอุปสรรคของเธอเลย เธอเป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งมากๆ และเธอยังคงมุ่งหน้าสู่เส้นทางของเธอเสมอมันสุดยอดไปเลยค่ะ แล้วเธอก็ต้องร้องว้าวอีกครั้งพร้อมพูดว่ามันเจ๋งสุดๆ ไปเลยมันสวยมากดูสิป่าไม้นานาพันธุ์มีต้นปาล์มมากมาย มันเหมือนในหนังเรื่องไดโนเสาร์เลยล่ะ เธอได้บอกว่าบางครั้งเธอก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันสวยงามมากขนาดไหนโอ้พระเจ้ามันสวยงามมากบางทีฉันอาจจะเห็นทุกสิ่งว่ามันสวยงามทั้งที่มันไม่ได้สวยงามมากขนาดนั้น แต่สำหรับฉันฉันรักชีวิตรักความเป็นธรรมชาติทุกอย่างจึงดูสวยงาม นี่น่าจะเป็นหมู่บ้านเพราะเห็นมีบ้านเล็กๆมากมาย และที่ขาดไม่ได้ก็จะมีสุนัขมากมายทุกที่ เรามาถึงที่ตำบลด่านแม่เสรียง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มาก เราจะเรียกว่าเมืองก็ยังได้เลยค่ะ รูปแบบดูมีความแตกต่างกันไปในลักษณะที่ทุกอย่างจัดเป็นระเบียบและดูสะอาดมาก มีแต่บ้านเรือนไม่มีร้านอาหารเอร้านอาหารอยู่ไหนนะ เธอขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามเส้นทางที่ จี พี เอส ชี้ทางเพื่อจะไปที่บ้านพักในหมู่บ้านนี้โอ้นี่ไงร้านอาหารตรงหัวมุม ดีจังเลยฉันอาจจะได้มาทานอาหารที่นี่
It's here? Yes, maybe.
โอที่นี่ดูดีมากและอากาศค่อนข้างจะหนาวเย็น ดีเลยล่ะที่มีร้านอาหารอยู่ตรงนี้และร้านที่ตรงหัวมุมด้วย เธอขี่รถมาจอดตรงที่หน้าห้องพักซึ่งเป็นบ้านหลังเล็กๆน่ารักมากเธอบอกว่าเราต้องไปดูก่อนว่าจะสามารถพักอยู่ที่นี่ได้ไหมและราคาเท่าไหร่ฉันคิดว่าไม่น่าเกิน สิบสาม เหรียญเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท โอห้องไม่เลวเลยสำหรับห้องราคา สิบสาม เหรียญในห้องไม่สามารถมองเห็นวิวได้ต้องเปิดประตูด้านหลังเพื่อออกไปที่ระเบียงข้างนอกซึ่งมีเปลผูกเอาไว้สำหรับให้นอนเล่นและดูวิวไปด้วยมันเจ๋งไปเลย เธอทักทายอรุณสวัสดิ์กับทุกๆคนสวัสดีตอนเช้าฉันเกือบจะแพ็คกระเป๋าเสร็จแล้วและที่นี่อยู่ด้านหน้าของห้องพักที่เป็นบ้านเล็กๆและบ้านสีน้ำเงินสีชมพูและสีน้ำตาลราคาเข้าพักน่าจะแพงกว่าหลังอื่นๆค่ะ ได้เวลาออกเดินทางแล้วล่ะเราจะไปทานอาหารมื้อเช้ากันก่อนเราจะออกเดินทางไปที่ปายซึ่งใช้ระยะทาง สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต้องไปพักนอนที่นั่นหนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้ก็ไปถึงที่เชียงใหม่นี่คือแผนการเดินทางของเธอค่ะ ตอนนี้เธอกำลังมุ่งหน้าไปหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวเป็นระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรและใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง เธออาจจะต้องหยุดเพื่อให้มาร์คชาร์จรถของเขาและตัวเธอเองก็จะได้วางแผนเส้นทางที่เหลือระยะประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ถนนในประเทศไทยที่ใช้อยู่ในตอนนี้น่าจะโด่งดังมากในหมู่นักบิดเมื่อวานเราก็เห็นจักรยานยนต์มากมายเช่นกัน เพราะที่นี่ถนนมีการรักษาดูแลเป็นอย่างดี มีวิวทิวทัศน์มีมุมมีทางโค้งที่สวยงามและอากาศก็ยอดเยี่ยมอากาศตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา ว้าวทุกอย่างมันดูดีมากเลย เส้นทางสายนี้งดงามราวกับภาพวาดโอบล้อมด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์ทิวป่าเขียวขจีตัดกับขุนเขาสูงตระหง่าน ชวนให้หลงไหลเกินกว่าจะพรรณนาเป็นคำพูดได้เลยค่ะ เธอได้บอกว่าดูสิดูความเขียวขจีของต้นไม้มีต้นไม้มากมาย แต่ฉันแปลกใจมากว่าทำไมที่นี่ไม่มีมะพร้าวขายเลยระหว่างการเดินทางของฉันมันเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ประเทศไทยอยู่ในเขตร้อน ที่มีต้นกล้วยต้นมะพร้าวแต่ฉันเห็นเขาขายกล้วยน้อยมาก แล้วเธอก็อยากจะรู้ว่ากล้วยมะพร้าวและช้างอยู่ที่ไหนนะทำไมไม่เจอช้างเลย คงต้องไปที่ตลาดสดเท่านั้นแหละค่ะที่จะได้เจอลูกมะพร้าวและกล้วยแต่ก็อดสงสารเธอไม่ได้ เพราะรู้ว่าเธอชอบกินน้ำมะพร้าวมากๆเลยค่ะ เธอได้เอ่ยปากชมว่าวิวมันสวยงามมาก ฉันไม่ได้คาดหวังสำหรับภาคเหนือของประเทศไทยว่าจะสวยงามแค่ไหนรู้แต่ว่าพื้นที่ทางภาคเหนือเป็นสีเขียวทั้งหมด แต่ไม่คิดว่าแม้แต่ไม่ใช่ฤดูฝนที่นี่ก็ยังเขียวชอุ่ม เธอกับมาร์คจะแวะปั๊มน้ำมันในอีก ยี่สิบสาม กิโลเมตรข้างหน้านี้รถของมาร์คต้องชาร์จไฟแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วค่ะ เพราะถนนเป็นทางชันทำให้รถไฟฟ้าของมาร์คสิ้นเปลืองแบตเตอรี่มากๆนั่นเอง เข้าเขตหมู่บ้านเธอก็อุทานว่าโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่นี่จะสะอาดมากทุกอย่างดูสะอาดแม้แต่บ้านเรือนก็ยังดูเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่คือคำชมของเธอเป็นครั้งที่สอง เราคนไทยได้ฟังก็ชื่นใจค่ะ เธอจะไปเข้าพักในเมืองสองคืนที่นั่นมีโรงแรมมีเกรสเฮาส์ให้เลือกมากมาย เธอกำหนดค่าห้องไม่ให้เกิน ยี่สิบ เหรียญหรือไม่เกิน เจ็ดร้อย บาทค่ะ โอ้ว้าวสวยมากดูวิวตรงภูเขาสีตรงนั้นมีเมฆปกคลุมอยู่ฉันชอบมาก มันน่าทึ่งจริงๆฉันเห็นว่าที่นี่มีพื้นที่กางเต็นท์มากมาย แต่ฉันไม่มีเต็นท์แล้วเพราะเต็นท์อยู่กับวิเซนเต แต่ฉันก็ไม่คิดจะกางเต็นท์หรอก เพราะที่นี่มีที่พักมากมายให้เลือกนั่นเอง เข้าเขตตัวเมืองแล้วเธอจะได้หยุดพักผ่อนและทำงานของเธอ ส่วนมาร์กก็จะได้ชาร์จรถเช่นกัน นี่ห้องของเธอห้องหนึ่งหนึ่งเก้าในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท เธอบอกว่าห้องดูดีมากอาจจะมียุงนิดหน่อยแต่ก็โอเคนะสิ่งที่เธอชอบมากที่สุดกับที่นี่คือมีพื้นที่หน้าห้องให้จอดรถมอเตอร์ไซค์ทำให้เธอมองเห็นรถของเธอได้ตลอดเวลา วันนี้ได้เวลาออกเดินทางกันอีกครั้ง ก่อนจะไปหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว เธอและมาร์คจะไปรับประทานอาหารเช้าเพราะร้านอยู่ไม่ไกลเธอบอกว่าเธอชอบที่นี่มากถึงจะเป็นเมืองเล็กๆแต่ก็มีทุกอย่างและราคาก็ไม่แพงมากด้วย ตอนนี้เรากำลังออกจากเมืองตอนเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีก็ไม่เลวเลยนะอากาศดีมาก ยี่สิบหก องศา โออากาศหนาวมากกว่าเดิมเหลือระยะทางอีก เก้า กิโลเมตร การที่จะเข้าหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนั้นจะต้องเสียค่าเข้าหมู่บ้าน สองร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้สำหรับชาวต่างชาติเท่านั้น แต่ฉันไม่รู้ว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะ เธอได้เห็นจักรยานยนต์มากมายที่นี่ จี เอส ซี บี ห้าร้อย เยอะมากและข้างหลังไม่กี่เมตร เธอเห็นเทนนิสเหมือนรถจักรยานยนต์ของเธอเลยค่ะ อากาศที่นี่มันยอดเยี่ยมมากเธอเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เพราะถ้าใครที่ขับมอไซค์ก็จะรู้ว่าเมื่ออากาศร้อนมันก็ร้อนเกินไป และเมื่ออากาศมันหนาวมันก็จะหนาวเกินไป แต่ถ้าอากาศดีมันจะยอดเยี่ยมมากสำหรับนักบิดทุกคน เธอขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างมีความสุขไปกับเส้นทางถนนชนบทและท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ที่นี่ใกล้กับประเทศพม่าหรือเมียนมาเธอพยายามออกเสียงให้มันถูกต้อง เธอพยายามมองหาหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวว่าอยู่ที่ตรงไหนนะทำไมเธอจึงไม่เห็น เธอได้ชำระเงินค่าเข้าหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว สองร้อยห้าสิบ บาท ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเงินนี้จะไปสนับสนุนค่าใช้จ่ายประจำวันเช่นผักข้าวให้แก่คนที่นี่ เธอบอกว่าถ้ามันเป็นจริงอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกมันก็โอเคนะ เธอไม่ใช่นักท่องเที่ยวเราไม่ใช่แนวท่องเที่ยว เธอชอบการขับขี่มากกว่า แต่ตอนนี้เราได้เป็นนักท่องเที่ยวแล้วค่าเข้า สองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมกาแฟฟรีให้สองแก้วเข้าไปในหมู่บ้านกันเลยค่ะ นี่คือหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวจะมีซุ้มประตูทางเข้าอย่างสวยงาม และมีร้านขายของมากมายเลยค่ะ เธอเล่าประวัติของคนที่นี่ว่าชาวกะยันหรือกะเหรี่ยงคอยาวได้อพยพมาจากเมียนมาเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยเมื่อหลายสิบปีก่อนพวกเธอจะสวมห่วงทองเหลืองไว้ที่คอ ขดทีละห่วงทีละห่วง ตั้งแต่อายุห้าขวบจนมาถึงวัยกลางคน จึงทำให้คอยาวขึ้น ซึ่งบางคนสวมห่วงทองเหลืองถึง ยี่สิบห้า เส้นเลยค่ะ แต่ทุกวันนี้ไม่มีการบังคับให้เด็กสวมห่วงทองแล้ว เพราะหลายคนมองว่ามันไม่ยุติธรรมกับผู้หญิงพวกเธอควรได้เลือกโรงเรียนเลือกงานมากกว่าจะเลือกใส่ห่วงทองเหลืองที่คอ แต่ที่นี่ยังคงอนุรักษ์ไว้และยังสร้างรายได้ให้แก่ผู้คนที่นี่ด้วยค่ะ เธอได้ลองใส่ห่วงทองเหลืองที่คอและผ้าคลุมผมเหมือนชาวกะเหรี่ยงคอยาว และเธอแต่งออกมาได้สวยงามมากเลยค่ะ ที่นี่ก็สวยดีมันเป็นวัฒนธรรมของการแต่งกายที่สวยงามฉันเคยได้ยินแต่หมู่บ้านคนคอยาว แต่ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ในประเทศไทยนี่เอง เราได้เวลาไปหมู่บ้านอื่นอีก ห้าสิบห้า กิโลเมตร เป็นหมู่บ้านอยู่บนเนินเขาชื่อว่าบ้านรักไทยติดกับประเทศพม่า ฉันชอบมากกับการขี่รถขึ้นเนินภูเขา เธอขับขี่รถอย่างอารมณ์ดี และมีความสุขกับอากาศที่แสนดี มันรู้สึกดีจริงๆ เพราะเธอไม่ชอบความชื้นอากาศร้อน และเหงื่อออกทำให้ผมของเธอยุ่งเสมอ เพราะเธอมีผมที่หยิกนั่นเอง เธอบอกว่า ดูทางนี้สิ ถนนเส้นนี้มีโค้งกี่โค้งกันนะ มันมีโค้งเยอะมากและใช่แล้ว ที่ถนนนี้เราสามารถมองเห็นความสมบูรณ์แบบได้อย่างลงตัวโอ้ว้าว บางครั้งฉันก็อยากจะขับรถให้เร็วที่สุด และบางครั้งฉันก็อยากจะสนุกไปกับลูกบาศก์ถนนเช่นกัน เรามาถึงบ้านรักไทยแล้วล่ะที่นี่มีโรงแรม Grace House Homestay มีมากมายให้เลือกเลยล่ะ โอเคมีร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกมากมาย และมีร้านอะไรอีกนะ มันมีเยอะมาก
And what else? Oh, ooh. Yeah, we could stop here somewhere just to, to see.
เธอหาที่จอดรถแล้วบอกว่าที่นี่ติดชายแดนพม่าสามารถขี่รถตรงไปได้เลยถ้าจะไปประเทศพม่า บ้านรักไทยบรรยากาศเหมือนอยู่ในประเทศจีนเลย เธอเล่าว่าผู้ชายที่ยืนคุยอยู่กับมาร์คเป็นคนที่พวกเขาได้เจอกันเมื่อวานนี้ และวันนี้ก็ได้มาพบกันอีกครั้งโอว้าวที่นี่สวยงามมากจริงๆ เธอจะไปสถานที่ที่ติดชายแดนพม่า ซึ่งจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปอีก ยี่สิบสาม กิโลเมตร มันเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก แล้วเธอก็ต้องอุทานออกมาโอ้พระเจ้าดูสิช่างสวยงามเหลือเกิน ที่นี่ไม่ใช่นาข้าว แต่มันสวยมากดูสิมีภูเขารายรอบบนเนินเขาเป็นป่าสีเขียวยิ่งทำให้ทุกอย่างสวยงามมากขึ้น เธอขับขี่ไปด้วยใจที่เพลิดเพลินกับธรรมชาติ
The mountains and the hills around, and also the green makes everything more beautiful.
And what about the roads? The <laughs> roads are great.
เธอบอกว่าถนนสายนี้มันดีมาก ฉันอยากให้คุณได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของฉันว่ามันวิ่งได้ดีแค่ไหน
Let's see if you can hear the sound of the bike.
นั่นไงเฮ้ดูสิช่างน่าทึ่งเหลือเกินมันสวยมากโอ้ พระเจ้าฉันอยากจะหยุดดูสักพัก
I just wanna stop and look at it for a, a while. <gasps> Oh, wow.
ว้าวนั่นไร่ข้าวโพดนั่นคืออะไรนะ อ๋อส้มลูกเล็กๆนั่นเอง และมีต้นกล้วยด้วยล่ะ มันจะมีอะไรให้ฉันได้ดูอีกนะ เธอเพลิดเพลินกับสิ่งที่อยู่ตามข้างทางแล้วเธอก็บ่นว่าฉันเริ่มหิวแล้วล่ะ แต่เราต้องไปให้ถึงที่หมายก่อน
<laughs> Wow! Look at that view. Look at the sun there, like the light, everything.
โอ้ว้าวดูวิวสิดูพระอาทิตย์ตรงนั้นมีลำแสงสีทองออกมาทำให้ทุกอย่างสวยงามมาก ทิวทัศน์ยามเย็นมันช่างสวยเหลือเกินเธอรู้สึกหนาวมากจึงใส่แจ็คเก็ตลงไป ซึ่งเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่ไม่หนามากเธอคิดว่าอุณหภูมิตอนนี้น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ องศา และเธอไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ความสูงเท่าไหร่ แต่เธอคิดว่าน่าจะสูงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร เย้ฉันไม่รู้เลยว่าที่นี่มันจะเขียวขจีขนาดนั้น และทุกอย่างที่นี่เป็นจุดท่องเที่ยวที่น่ามาแวะชมมากๆ เธอได้กล่าวชมเชยเธอบอกว่าเราจะต้องไปต่อแล้ว เพราะฟ้ามันเริ่มมืดลงทุกทีเรามีเวลาประมาณ สามสิบ นาที เพื่อไปถึงที่นั่นที่พักของเรา เรามาดูกันว่าจะทำได้ไหมก่อนที่ฟ้าจะมืดและไม่มีแสงสว่างอีกต่อไป
It seems that it's around here. five hundred meters. Yeah, there is nothing around.
เหลือระยะทางอีกห้าร้อย
Nothing.
เมตรบ้านพักอยู่ตรงไหนนะ ที่นี่เป็นชนบทไม่มีอะไรอยู่รอบๆเลย
I don't know, I don't know.
แล้วเธอก็ร้องออกมาเป็นเพลงว่าโอ้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ เธอหันไปบอกมาร์กว่าน่าจะเป็นที่นี่นะเราน่าจะอยู่ได้แต่ราคาเท่าไหร่ มันดีมากเลยที่อยู่ท่ามกลางป่าไม้ มันดูโอเคเลยค่ะ บ้านหลังนี้เธอเช่าคืนละแปดร้อยบาท ซึ่งเธอคิดว่ามันไม่แพงเลยเหมาะสมกับบ้านหลังใหญ่มันโอเคเลย วันนี้พวกเราจะเดินทางไปเชียงใหม่ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร ใช้เวลา สาม ชั่วโมง แต่ที่นี่ทางโค้งเยอะมากคงทำความเร็วไม่ค่อยดีนัก แต่ก่อนอื่นเราจะหยุดอยู่ที่ปายเพื่อรับประทานอาหารเช้าก่อน เธอมุ่งหน้าไปอำเภอปายเพื่อไปรับประทานอาหารเช้าเธอบอกว่าถึงจะออกเดินทางช้าไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร เชียงใหม่อยู่ไม่ไกลเกินที่พวกเราจะไปถึงในวันนี้แน่นอน เธอเล่าว่าอากาศเมื่อเช้านี้มันหนาวมาก แต่ตอนนี้อากาศดีขึ้นแล้วล่ะ ปายเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากจริงๆ
Let's see the Buddha.
เธอเห็นองค์พระก็เลยจะแวะดูองค์พระเสียหน่อย
Ooh. It's a Buddha? No, it's not a Buddha. This is, uh, oh yes, I don't think so it is.
โอ้โหพระใหญ่มาก แต่องค์นี้ไม่ใช่องค์พระพุทธเจ้าฉันว่าไม่น่าใช่นะ แต่เป็นองค์ใดก็ไม่รู้แต่เราถ่ายรูปได้นะเฟอร์นันดา หันไปพูดกับมาร์คเพื่อนร่วมทาง นี่คือสิ่งที่คนไทยกราบไหว้เคารพนับถือองค์ท่านคือองค์สมเด็จครูบาศรีวิชัยนั่นเองค่ะ เธอเช็คน้ำมันสำรองมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร หรือไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตร จากนี้ไปเชียงใหม่ระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร เราจะไปพักที่เชียงใหม่ในวันนี้และก็พรุ่งนี้ด้วย เธออุทานออกมาด้วยความตกใจเมื่อเห็นรถเก๋งคันหนึ่งพยายามจะแซงมอเตอร์ไซค์ตรงทางโค้งคุณทำอะไรน่ะ คุณจะแซงทางโค้งไม่ได้นะ อย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาด คุณจะมองไม่เห็นทางข้างหน้า แต่ต่อให้คุณเห็นคุณก็ต้องระวัง โอเคน้ำมันสำรองที่มีอยู่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรในถัง และยังมีน้ำมันในถุงอีกหนึ่งลิตรสำรองไว้อีกด้วยเธอรอบคอบเสมอกับประสบการณ์บนท้องถนน เจ็ด ปีของเธอค่ะ โอ้วันนี้อากาศดีมาก เรากำลังจะขึ้นเนินเขาอีกแล้วว้าว ยี่สิบแปด องศามันเยี่ยมมากๆเธอกล่าวแบบติดตลกว่ารถจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คันต้องมีแวะเข้าห้องน้ำเกือบทุกคันแน่ๆ ว้าวเรากำลังจะขึ้นไปบนเนินถนนที่นี่สภาพอากาศดีมากสุดยอดไปเลย
I have to go to the toilet. <laughs> Wow, we are going up. And the road here, it's very good. The asphalt condition.
แล้วเธอก็แนะนำว่ามาดูกันว่าข้างหน้ารถมีอะไรอยู่ตรงที่รองรับจักรยานยนต์ของฉันบ้าง นี่คือ CarPlay ที่ฉันใช้ดูแผนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวทุกอย่างรองรับกล้องที่นี่รีโมทคอนโทรลจาก สามร้อยหกสิบ องศา และอันนั้นฉันไม่ได้ใช้มันวางอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามาจาก จี พี เอส Garmin Montana แต่เธอไม่มี จี พี เอส ตรงนี้ แต่มันถอดออกไม่ได้ เพราะมันต่อสายเข้ากับแบตเตอรี่ โดยตรงถ้าจะถอดก็จะต้องรื้อจักรยานออกมาทั้งหมดเลย จึงต้องปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้ ไปมาดูกันว่าฉันสามารถใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้หรือไม่
Let's see if I can put the three sixty now. Yes, it's crazy. Wow. <laughs> Good that the road asphalt is good. But we are going up and
โอ้ว้าวมันบ้ามากถนนลาดยางมะตอยที่นี่มันดีมากๆเลย สุดยอดไปเลยค่ะความงามของถนนสายนี้คงทำให้เธอประทับใจได้อย่างแน่นอน เรากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไต่เนินเขาขึ้นไป ฉันรู้สึกว่าอากาศมันดีมากๆ โอ้ถนนที่นี่มันน่าทึ่งมากฉันชอบมากเธอเอ่ยออกมาจากใจจริง เธอได้บอกว่าพื้นที่ทางภาคเหนือ จะแตกต่างจากทางภาคใต้มาก เพราะภาคใต้จะมีชายหาดและเกาะมากมายเธอกล่าวอีกว่าเธอจะต้องหาปั๊มน้ำมันแล้วล่ะเมื่อมีน้ำมันสำรองเพียง ห้าสิบสอง กิโลเมตร ข้างหน้าคงจะมีปั๊มน้ำมันหรือจะเป็นแก๊สโซฮอล เธอสงสัยว่าน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ใช้กับรถของเธอได้ไหมเธอจึงค้นหาข้อมูลใน Google โอเคมันใช้ได้ตอนแรกเธอจะเติม ห้าร้อย บาทแต่รถของเธอใช้น้ำมันออกเทนแปดสิบเอ็ดเธอจึงเติม เก้าสิบห้า แค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เธอเริ่มออกเดินทางอีกครั้งมาดูกันว่าจะเจอโค้งกันกี่โค้ง เธอบอกว่าโชคดีที่ฉันมีที่ควบคุมการขับขี่ตรงหน้าจอและมีเสียงเพลงให้ฟังด้วยนะ แล้วการเดินทางของเธอก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วล่ะค่ะ เพราะเธอได้มาถึงเมืองเชียงใหม่ เธอได้บอกว่าเชียงใหม่เป็นหนึ่งในเมืองที่สำคัญที่สุดในประเทศไทย เพราะเป็นเมืองเศรษฐกิจแบบวัฒนธรรมและมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่มาที่นี่ และต่างหลงใหลในวัฒนธรรมไทยแบบพื้นเมือง มาดูสิว่าฉันจะฝ่าจราจรตรงนี้ไปได้ไหม เพราะที่นี่เป็นเมืองใหญ่การจราจรติดขัดมาก เพราะตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเลิกจากงาน เธอต้องหาที่จอดรถเพราะร่างกายของเธอขาดน้ำ จึงทำให้ยิ่งกระหายน้ำมาก ดูลูกมะพร้าวนี่สิว่าพวกเขาขายมะพร้าวอย่างไร พวกเขาเอาเนื้อมะพร้าวออกจากกะลาออกมาทั้งลูกเนื้อขาวๆเพื่อให้กินน้ำและเนื้อของมันอย่างง่ายดาย มันช่างเหลือเชื่อจริงๆที่พวกเขาทำมันออกมาได้ มาลองกินกันว่ามันเป็นอย่างไร เพราะเธอไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน เอาหลอดจิ้มลงไปในเนื้อมะพร้าวแล้วดูดน้ำได้เลยค่ะ เธอได้กินมะพร้าวอย่างอร็ดอร่อย เพราะมะพร้าวเป็นอะไรที่เธอชอบมากๆเลยค่ะ และมาร์กก็ถามเธอว่ารสชาติเป็นอย่างไรเธอก็กัดกินเนื้อมะพร้าวพร้อมตอบว่ารสชาติมันอร่อยเหมือนมะพร้าวเลยล่ะฮ่าฮ่าฮ่า เธอคงมีความสุขมากและมะพร้าวคงจะเพิ่มพลังให้กับเธอได้มากจริงๆ แล้วเธอก็ได้มาถึงห้องพักที่สวยหรูในเชียงใหม่ เป็นที่เรียบร้อยแอดก็ขอจบการเดินทางของเฟอร์นันดาไว้ที่ตรงนี้นะคะไปติดตามที่ช่องของเธอได้ที่ช่อง นันดาโนแมดเรามาฟังคอมเมนต์จากช่องของเธอกันเลยค่ะ คอมเมนต์แรกได้บอกว่าสวัสดีเฟอร์นันดา ฉันชอบวิดีโอของคุณฉันติดตามคุณเมื่อคุณออกเดทกับวิเซนเต ด้วยฉันเคารพการตัดสินใจของคุณคุณบอกว่าคุณต้องการอยู่คนเดียว แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงออกไปกับนักบิดคนอื่น ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องการพื้นที่สำหรับตัวคุณเอง คอมเมนต์นี้ได้บอกว่าวิดีโอที่ดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเห็นว่าคุณกำลังเพลิดเพลินกับประสบการณ์นี้จริงๆ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าผมดีใจที่คุณชอบและมีความสุขกับภาคเหนือของประเทศไทย คอมเมนต์นี้บอกว่าคุณนันดาแต่งตัวเป็นกะเหรี่ยงคอยาวดูแล้วสวยมาก คอมเมนต์นี้บอกว่าอย่าขับเร็วนะครับมันอันตราย คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าถ้าคุณจะไปอินโดนีเซียโดยเฉพาะจาการ์ตาอย่าลืมแจ้งให้ฉันทราบด้วยฉันจะพาคุณไปรอบๆจาการ์ตาและติดตามคุณไปด้วยในขณะที่คุณอยู่บนเกาะชวา คอมเมนต์นี้บอกว่าคุณเน้นเดินทางมากกว่าการไปแวะพักเที่ยวสถานที่ต่างๆหรือแอบเสียดายเส้นทางที่คุณผ่านมาที่ไม่ได้แวะพักเพื่อซึมซับบรรยากาศหรือการท่องเที่ยวในบริเวณนั้น คอมเมนต์นี้ได้บอกว่าถนนดีและมีโค้งเยอะมากมีถนนยางมะตอยที่ดีเยี่ยมและมีต้นไม้เขียวขจีที่ดีเช่นกัน คอมเมนต์สุดท้ายนี้บอกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถอย่างเหลือเชื่อฉันได้ดูคลิปของคุณแล้วประทับใจมาก ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องตามติดชีวิตนักท่องเที่ยวขอบคุณค่ะ